สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาให้พาสวดคาถาของหลวงพ่อโสธรตั้งนะโมสามจบกันนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ แล้วก็ท่องคาถาไปด้วยกัน ด้วยความที่ในหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าเคล็ดวิธีแก้กรรมปัญหาชีวิตกินอย่างไรให้ไร้โรคความรู้ดีมากด้วยความที่ณปัจจุบันเดี๋ยวพี่นี่จะขายดีท็อกเนาะพี่เลยจะขอเอาความรู้เนี่ยมาแบ่งปันกับกัลยาณมิตรที่มาติดตามเราที่เพจทุกคนเนาะ อ่ะ อิอิติอิติโสธรนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินากาโลกุสุสันโธสิโลมัตเนโมกาโล โกนาคมโนนานาจิตเตพุทธากาโลกัสสโปพุทโธจะเทวะเนเตทากาโลสีสกะ ยะโคตโม ยะกันเน ยะกาโลอริยเมตไตโชชีวหาทีเปปัจจพุทธานามามิหัง อ่ะ แล้วทีนี้ จริงๆอ่ะเราก็อยากจะเราเคยอ่านมาแล้วล่ะทุกคน เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้าบรรพบุรุษบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีผีบ้านผีเรือนที่พระ ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่สัมภเวสีทั้งหลายและสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนากุศลนี้และจงได้รับในบุญกุศลนี้โดยทั่วหน้าทั่ว กันเทอถ้าท่านมีทุกข์ขอให้ท่านพ้นทุกข์ถ้าท่านมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด วันนี้จะมาพูดถึงคำสอนของหลวงพ่อโตนะคะลูกเอ๋ยก่อนจะไปเที่ยวขอบารมีหลวงพ่อองค์ใดเจ้าจงมีทุนของตัวเองคือบารมีของตนลงทุนไปก่อนเมื่อ บารมีของเจ้าไม่พอจึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วยมิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอดเพราะหนี้สินในบารมีที่เที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัวเมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมาก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมดไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วเจ้าจะมีอะไรไปไว้ภพหน้าหมั่นสร้างบารมีไว้แล้วฟ้าดินจะช่วยเองจงจำไว้นะเมื่อยังไม่ถึงเวลาเทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าก็ไม่ได้ครั้นถึงเวลา ฟ้าทั่วฟ้าจดดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่จงอย่าได้เร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลยจะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้าทุกคนเข้าใจความหมายนี้ไหมคะหมายถึงว่าสมมติวันนี้คุณมีความรู้คุณอ่านสมุดธรรมะจบปุ๊บ คุณสามารถเอามาบอกต่อกัลยาณมิตรได้สมมติว่าคุณช่วยคนได้สักหนึ่งล้านคนแค่นี้คุณก็มีชีวิตดีแล้วค่ะ การแบ่งปันสมุดธรรมะเป็นบารมีอย่างหนึ่งเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง เช่น ถ้าวันหนึ่งคนคนหนึ่งมีปัญหาสุขภาพ แล้วเขาได้มาอ่านสมุดธรรมะจากเล่มนี้ เชื่อไหมเขาจะสุขภาพดีขึ้นมาทันทีทันทีเลยค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าบุญค่ะนะคะ หรือไปทำบุญทำทานที่วัดเดี๋ยวจะมีความรู้ให้ อ่าเดี๋ยวพี่จะพาแบ่งปันนะพี่ขอใช้เวลาในการ อ่านนิดนึงเราจะมาแบ่งปันกับเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะ